ไปสัมภาษณ์งาน Management Trainee ไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนเลยจะไปเรียนทำไมเป็นตัวของตัวเองก็พอ คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะ และนอกเหนือจากนั้นนะ บางคนเนี่ยไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง ไปมาแทบทุกที่ก็ตกทุกที่ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงทำไมคนเหล่านั้นถึงไม่รับเขาเข้าไปล่ะคะ ถ้าเขาเป็นตัวของตัวเอง มันไม่พอ อย่าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นบอก การที่เขาจะคัดเราเข้าไป เขาต้องเห็นว่าเรามีภาวะผู้นำอยู่ในนั้น การเป็น first jobber จะไปสมัครงานที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน แม้กระทั่งไม่ใช่โครงการ Management Trainee เขาต้องการคนที่มีภาวะผู้นำอยู่แล้ว แต่เราสามารถดึงมันออกมาไหม หมายความว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์แล้วเราตกบ่อยๆ แปลว่าเขาไม่เห็นภาวะผู้นำหรือสิ่งที่เรามีในตัวเองนะ เพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่เราต้อง upskill เมื่อเราไม่มีมันเราก็ต้อง upskill จะ upskill ยังไงได้บ้าง เรียนรู้เอง ลองไปทำงานขายดูนะ เพราะงานขายคุณต้องง้อคน งานขายคุณต้องไปหาลูกค้า คิด create วางแผนแล้วถูกปฏิเสธอยู่เป็นประจำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อคุณโดนปฏิเสธ แต่คุณยังกล้าที่จะไปหาเขาได้อยู่ นั่นเรียกว่าภาวะผู้นำเกิดแล้วคุณกล้าหาญ แต่ใครที่โดนปฏิเสธแล้วตัวหงอตัวงอกลับมา อันนั้นน่ะคุณยิ่งจะถดถอยตัวเองแปลว่า คุณจะต้องเอาตัวออกมาจากเวทีนั้นแหละ คุณต้องมา upskill upskill กับอะไร ในโลกใบนี้มีคอร์สเรียนเยอะแยะมากมายที่จะทำให้คุณมั่นใจขึ้น แม้กระทั่งการไปสัมภาษณ์ Management Trainee หลายคนบอกพี่ลักษณ์ว่าพี่ลักษณ์หนูไม่มั่นใจภาษาอังกฤษ ไม่มั่นใจหนูก็ต้องไปเรียน เพราะว่าอะไร การเรียนภาษาอังกฤษมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก การ take คอร์สเพื่อ upskill ตัวเองมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่บนโลกใบนี้ เพราะเราไม่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะ เราต้องอาศัยพึ่งพาประสบการณ์ของผู้อื่น เพราะถ้าเราเอาตัวไปผ่านโลกมาทุกอย่างนะ เราแก่ก่อนก็ยังรู้ไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องเลือกทางนะ ที่สั้นที่สุดเพื่อไปถึงเป้าหมาย ใครก็ตามที่บอกว่าไม่ต้องไปเรียนหรอก ไม่ต้องไป upskill หรอกเป็นตัวของตัวเองก็พอ คุณต้องคิดกลับไปนะว่า mindset ของคนคนนั้นถูกต้องไหม เพราะถ้ามันจริง คุณจะต้องเข้า Management Trainee ได้แล้ว เพราะถ้ามันจริง คุณจะต้องไปสัมภาษณ์งานผ่านแล้ว แต่ว่ามันหมายความว่าวันนี้มันไม่ใช่เวทีของทุกคนค่ะ เขาจะคัดคนที่มีเป็นตัวของตัวเองแล้วมีมันอยู่แล้ว มันใช้ได้จริงกับบางคน แต่มันไม่ได้ใช้ได้จริงกับทุกคน ยิ่งเป็นเวทีแข่งขัน พี่ลักษณ์จะบอกว่าเขาจะเลือกแต่คนที่เขาเห็นว่ามีสิ่งที่อยู่ใน checklist คนสิ่งที่เขาควรจะมีอยู่ในภาวะผู้นำเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณมีมันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณก็แพ้อยู่ดี เพราะอะไร คุณนึกภาพนะ การไปรบในสนามของจีนต่าง เมื่อก่อนนะพี่รักชอบดูหนังจีนมาก หนังจีนสมัยก่อนเวลาเขาทำสงครามหรือเขารบกัน เขาต้องกางวางแผนยุทธศาสตร์ถูกป่ะ เขาต้องกางออกมาว่าแผนที่ของพื้นที่ตรงเนี้ยมันคืออะไร เพื่อที่เขาจะวางกลยุทธ์หลอกล่อศัตรู หลอกล่อศัตรู ตรงนี้มีหุบเขามีหุบเหว เราจะวางแผนตรงไหนได้บ้าง คุณต้องรู้ก่อนนะ ต่อให้เป็นนายพลนายทัพที่เก่งมากแค่ไหน แต่ไม่รู้ยุทธศาสตร์ แต่ไม่รู้เรื่องของทิศทางหรือรู้เรื่องของพื้นที่ ตายอยู่ดีค่ะ หมายความว่ายังไง การเข้า Management Trainee ก็เช่นเดียวกัน ต่อให้คุณมีของมีภาวะผู้นำมากเลยนะ แต่นำส่งออกมาไม่ได้ แต่ไม่รู้ว่ากรรมการต้องการได้ยินได้เห็นได้รู้อะไร คุณนำส่งไม่ได้ คุณก็ตายอยู่ดี หมายความว่าแพ้ค่ะ แพ้คือตก Management Trainee การตกเป็นเรื่องปกติ แต่ตกบ่อยๆ อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว โอเคไหมถ้าตกหนึ่งครั้ง โอเคไม่เป็นไรสองครั้งอ่ะก็ยังให้อภัยได้นะสามสี่ห้าหกเจ็ดครั้งอ่ะเริ่มต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถไปได้ด้วยตัวเองแล้วนะ แล้วคนอื่นก็บอกว่าอย่าไป upskill อย่าไปเรียนเลยบาบา คุณคิดดูว่าคุณต้องเชื่อใคร คนที่มาพูดกับเรานั้นเขาไม่ได้รับผิดชอบนะ เขาไม่ได้รับผิดชอบกับคำพูดของเขา เพราะถ้าเขารับผิดชอบเขาเอาคุณเข้าไปแล้ว หมายความว่าวันนี้คนที่จะต้องตัดสินใจรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตคือตัวคุณเอง จะ upskill หรือไม่ upskill ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่คุณต้องรู้นะว่าผลลัพธ์ของชีวิตวันนี้มันเกิดจากการตัดสินใจของตัวเราเอง ถ้าเลือกที่จะเพิกเฉยต่อโอกาส คุณก็จะมีชีวิตเดิมต่อไป ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมาสมัครคอร์สพี่ลักแต่พี่ลักกำลังบอกว่าใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองขาดอะไร เช่น ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อยากจะได้เงินเดือน 50,000คุณก็ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษ คุณก็ต้องเก็บเงิน ยิ่งเก็บ ยิ่งเก็บ ยิ่งกำเท่าไหร่จะยิ่งเสียดายเงินมากเท่านั้น ยิ่งเสียดายเงินเวลาไปเรียนมันจะเก่งขึ้นเร็วมากๆมันจะถีบตัวเองได้เร็วแบบก้าวกระโดดทำไมพี่ลักถึงพูดได้มีน้องบางคนมาอยู่กับคลาสพี่ลักเนี่ยเขาเก็บเงินก้อนตัวเองเพื่อมาเรียนนะซึ่งคนที่เก็บแบบจำเข็ดจำเขียนมาเพื่อเรียนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนเรียนตั้งใจมากพอตั้งใจมากปุ๊บเข้าใจรู้เรื่องเอาไปถ่ายทอด กรรมการเห็นเข้าใจตรงกัน มันคือสิ่งนั้นน่ะพอผู้นำเรามีมันทุกคนอยู่แล้ว แต่คุณแค่ไม่สามารถส่งมอบได้แค่นั้นเพราะคุณไม่รู้ว่าเขาต้องการเห็นแง่มุมอะไร เพราะเราไม่เคยขายตัวเองมาก่อนนะว่าขายตัวเองคือ ใครจะชอบใครจะบ้ายอพูดตัวเองให้คนอื่นฟังบ่อยๆมันไม่มีไงเพราะฉะนั้นพอมันไม่มีปุ๊บเวลาที่เราต้องพูดถึงตัวเองอ่ะเราเลยพูดแบบเคอะเคอะเขินเขินแล้วไม่รู้ว่าต้องหยิบอะไรมาพูดกับเขา นั่นเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเองอ่ะไม่ฉายแววไม่โดดเด่น เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะว่าการ upskill เป็นเรื่องจำเป็น ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ต้องไปเรียนนะ ส่วนถ้าใครอยากจะ upskill เข้า Management Trainee ก็เข้ามาอยู่ในคอร์สสอนสด วันนี้ขอบคุณทุกคนทางเลือกชีวิตเป็นของเราเลือกที่จะตัดสินใจอะไรชีวิตคุณก็จะได้แบบนั้น จงรับผิดชอบ all in กับชีวิตตัวเองแบบ100%ได้หรือไม่ได้ ตัวคุณเป็นคนตัดสินล้วนๆวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ